หอนย้ำสีกันแล้วค่ะ
เขาไม่ตีหรอก
เก่ง เขาสีกัน
<laughs> อะไรนะ
หอดงานสีกันมันเป็นงานตีกันเข้าใจบ่
ได้ยินว่างานตีกัน
หืมเข้าใจแน่เข้าใจง่ายๆนี่เธอน่ะ
อ๋องานแต่งคืองาน
งานสีกัน
แล้วแม่ล่ะแม่ไม่เห็นแต่งยังซี่เลย
บ่มาหาแต่แต่ง
อ้าวเจ้าของไม่แต่งแต่เจ้าของซี่นะ
บ่แต่งดอกแต่งเนี่ย
ซี่เลยตี นึกอะไร
น้ำตาลหรือเอียงนี่
น้ำตาลจ้า เก่งอะไรเมื่อกี้นี่
เอียงเกาะ ไม่ เอฟ ซี เรามาจากกรุงเทพ
เหรอเขาผ่านมา
เออเขาผ่านมานั่นแหละ เขาจะกลับกรุงเทพ
อ๋อ
เขามางานแต่ง
มางานแต่ง
เขางานสิกัน
ใส่ชุดเหมือนแม่เจ้าภาพเนาะ
เออมื่อนี้เป็นแม่เจ้าภาพมึง
<laughs> งานแต่ง
แม่เจ้าภาพไง
อันนี้ทำอะไรอ่ะแม่
ระยำ
อุ้ยแต่ทำไมมีหม้อแบบนี้อ่ะเพิ่งเคยเห็นไปซื้อมาเหรอ
แม่เบ็นนะมา
เอามาให้แต่
เออ
มาถึงว่าปกติถ้าเป็นแม่แม่จะไม่ใช้แม่จะใช้โคโลเคเลแบบตามสภาพอ่ะ ดูถ้าไม่มีคนมาให้ก็ไม่เปลี่ยนนะ
อืม
ดูดิเดี๋ยวนี้หม้อเขาดูดีนะดู
ก็ดูดีเบิด
ดูหม้อยำเขา
ถ้าอยากเฮ็ดมันก็ดูดีเบิดนั่นล่ะมันบ่อยากเฮ็ด
อืม ดูดิมันไม่เหมือนแม่ไง เนี่ย นี่นะครับยำแบบเป็นในหม้อแบบ อลังการเลย
ยับใส่หยังก็ได้ดอกใส่หม้อกระทะก็ได้ มันจะอยากยับ
ปกติจะยำในหม้อ
หม้อก็หม้อสวยเด้อหม้อขาวหม้อใสเด้อ
คุณอ่ะคุณอ่ะ
เมื่อหม้อดำปืดเด้อ
อันนี้คือมันเป็นหม้อที่มีหูแบบเออดูสมฐานะอุ้ยน่ะหลุดอีกแล้ว
อุ้ย หลุดกระซะมาทายอ่ะหลุดๆแหละเขาได้คอมเมนต์ด่าอยู่นั่นน่ะ
เอาเราไม่ได้เอาไปใส่คืนเนาะ
จากหลังให้เสียใส่
อ๋อถ้าไม่มีกล้องคือ
อืม
เออ ทุกคน ถ้าไม่มีกล้องคือจับใส่เหมือนเดิม นี่นะครับยำยำเล็บมือนาง
ระยำ
เออ เจ๊หอยคนระยำ
ระยำ
เออเจ๊หอยคนระยำครับวันนี้
โอ้ยลืมเอาผักขึ้นชายใส่ เอาโรยหน้าก็ได้หรอก
ใส่ถั่วหรือยังแม่
ใส่เร็ว เธอเดี๋ยวห่วงแต่ถั่ว ห่วงแต่ถั่ว เธอมันชอบกินถั่ว น้ำมาเลยเธอ
ไปเนี่ยวันนี้เขามีเล็กโทนเหรอ แล้ว
ไม่รู้เรื่องอะไรจ้า
เออ แม่เจ้าภาพงานแต่ง
อันเบน มานั่นมาจัดซอยกันนี่นะ ต่อไปเป็นตำ